รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
CIY เทปนี้จะพาทุกคนตะลุยเข้าสู่โลกการ์ตูน ด้วยการนำสามเมนูที่เคยเห็นในการ์ตูนมาทำจริงในครัวบ้านเรานี่แหละ รับรองว่าเทปนี้นอกจากอร่อยแล้วยังได้ใช้จินตนาการแบบสุดๆ เริ่มกันเลยกับโดรายากิ อร่อยตามการ์ตูนเมนูแรกขอเสนอ โดรายากิ จากเรื่องโดราเอมอนนั่นเองนะครับ เป็นเมนูโปรดที่โดราเอมอนเนี่ยชอบกินมาก ดูไปแล้วนะเราก็อยากทำกินเองบ้างนะครับ วันนี้เราจะมาลองทำกันดู ไปทำกันเลย โดรายากินะครับ ส่วนประกอบเนี่ยเหมือนแพนเค้กแทบจะทุกอย่างเลย แป้งลักษณะเดียวกันใช้แป้งสาลีนะครับ แต่ที่แตกต่างจากแป้งแพนเค้กคือโดรายากิเนี่ยจะมีส่วนผสมของน้ำผึ้งและน้ำตาลเข้าไปเป็นส่วนผสมด้วย และที่สำคัญมากกว่านั้นคือโดรายากิคือแพนเค้กที่มีไส้นั่นเองครับ ก็คือ นี่ถั่วแดงกวนเตรียมแป้งโดรายากินะครับ แบ่งเลย อันนี้คือแป้งเค้กร้อยกรัม แยกกันไว้ น้ำตาลทรายเป็นของแห้งด้วยนะครับ ใส่ไปเลยผสม เจ็ดสิบ กรัม เบกกิ้งโซดานะครับ ครึ่งช้อนชา เราเตรียมรูไว้ตรงกลาง ที่เหลือคือส่วนผสมที่เป็นของเหลวนะครับ มีไข่สองฟองชวบนี่ มีน้ำผึ้งนะครับ ใส่ไปเลย น้ำผึ้งใช้ประมาณ สิบ กรัม ใส่น้ำเปล่าไปด้วยนะครับ ประมาณ สามถึงสี่ ช้อนโต๊ะ ตีส่วนผสมของเหลวให้เข้ากัน โอเค เรียบร้อยละ ใส่ส่วนผสมของเหลวลงไปในอ่างของแห้งเลย แล้วเราก็ผสมให้เข้ากันนะครับ ใช้ตะกร้อนะครับ คนจากตรงกลาง คนส่วนผสมของแห้งแล้วก็ของเหลวให้เข้ากัน จากนั้นนะครับ ใส่เนยละลายอีก ห้าสิบ กรัมลงไปเลย พอได้แป้งที่เข้ากันดีแล้วนะครับ ความเหนียวความข้นประมาณนี้ให้ไปพักในตู้เย็นอย่างน้อยประมาณสัก สิบห้า นาทีนะครับ ให้ส่วนผสมเขาเย็น เพราะว่าเนยที่ละลายไปจะได้ทำให้เนื้อแป้งเขาข้นขึ้นอีกนิดนึง กลับมาแล้วนะครับ แป้งโดรายากิเราเย็นตัวพักตัวได้ที่แล้ว ต่อมาเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาลงกระทะกันเลย นี่ ตอนนี้นะครับ แป้งเย็นออกมาแล้ว สังเกตว่าแป้งจะมีความข้นขึ้น ถ้าใช้กระทะแบบนอนสติ๊กแบบนี้นะครับ ไม่จำเป็นต้องใส่เนยหรือว่าใส่ตัวน้ำมันเอามาทาบนกระทะเลย ทิ้งไว้นะครับสักพักเราจะเห็นฟองอากาศปุ๊ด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 ขึ้นมาเนาะฟองอากาศขึ้นมาปุ๊บเนี่ย ให้ลองแอบดูข้างล่างนิดนึงว่า สีสวยยังแล้วแอบดูก่อนเนาะ สีสวยแล้วสีสวยแล้ว กลับเลย ปั๊บโอ้โห หนึ่งแผ่นโดรายากินะครับใช้แป้งโดรายากิที่เราทำเมื่อกี้สองแผ่น หนึ่งนี่เพราะฉะนั้นเราก็ทำไปเรื่อยๆปั๊บ ปั๊บอ่ะ เราได้หนึ่งแผ่นแล้วหนึ่งก้อน dorayaki แล้วนะครับ พอเราได้ปุ๊บเราพักให้เย็นเสร็จปุ๊บเราเอาถั่วแดงกวนนะทาปุ๊บปิดเป็นแซนด์วิชนะโอ้โหใครไม่อิ่มให้เตะเลย เสร็จแล้วได้ห้าคู่พอดีนะครับหรือว่าสิบแผ่นนั่นเองเลือกซื้อถั่วแดงกวนที่เป็นกระป๋องมาได้เลยแบบนี้สะดวกรวดเร็ววิธีการก็คือว่าเลือกแผ่นโดรายากิที่ขนาดเท่าๆกันประมาณนี้แล้วเราก็ ตักไส้เลย อย่าเอาเยอะมากนะครับไม่ใช่แบบซัดไปเยอะเลยเพราะว่าอะไรเพราะว่าตัวแป้งเราก็มีน้ำตาลมีมีน้ำผึ้งอยู่แล้วเนาะส่วนอีกแผ่นนึงเนี่ยทาเนยด้วย ปิด แล้วเราก็กดปลายเนาะให้มันติดกันได้โดรายากิแล้ว dorayaki อันแรกไปแล้วนะครับทำต่อไปเรื่อยๆไป นี่ อันสุดท้ายแล้วนะครับโดรายากิชิมกันก่อน ว่า ไอโดรายากิเราเนี่ยมันเป็นยังไง นี่แน่ โดรายากิโอ้โห อืมเข้าใจแล้วว่าทำไมโดราเอมอนถึงชอบมากนะครับแป้งมันหอมน้ำผึ้งมากกลิ่นหอมๆไม่ไหม้ของน้ำตาลที่อยู่ตรงผิวนะผมบอกให้เพราะเป็นเอกลักษณ์ของโดรายากิมากๆที่สำคัญคือ มีความหวานแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นของถั่วแดงกวนนะโอ้โหมันเด็ดมาก เดี๋ยวเอาไปจัดเสิร์ฟให้โดราเอมอนกันเลย เท่านี้โดรายากิของโดราเอมอนก็เสร็จเรียบร้อยแล้วไปเสิร์ฟกันเลย เป็นยังไงกันบ้างครับกับขนมสุดโปรดของโดราเอมอนอย่างโดรายากิอีกสองเมนูที่เหลือใบ้ให้ว่ามาจากเรื่องเชเรกและรัตทูอีจะเป็นเมนูอะไรช่วงหน้าห้ามพลาดเลยนะครับ